วันนี้มาอยู่กับทีมงานมนต์แคนครับ เกิดอะไรขึ้น กำลังแสดงเลย เครื่องเสียงช็อตไปแล้ว มาส่งกำลังใจให้อ้ายมนต์แคนครับ
เขาออกแต่ดังไม่ขายดอกไม้5 บาท
คนเยอะมากครับคนเยอะมาก
เมื่อกี้มาซื้อเบียร์กินบ่เสียดาย
10
บาท10 บาท5 บาทก็ขาย10 บาท โอ้ยดอกไม้ก็บ่เบิดเนาะ
กำลังมวนเลย กำลังมวนเลยนะเวที อุบิเหตุแล้วครับอุบิเหตุช่วงนี้
เขาบ่มีเงินทอน
เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ FC กำลังมวนเลย ไฟดับซ้ำ <laughs> เครื่องเสียงน่าจะมีปัญหา ปาดพูดอ่ะ ปานผู้แทน <laughs> ปานสอสอโลด <laughs> มาดูบนแคนครั้งแรกก็ อุบิเหตุเลย ทีมงาน FC ก็ไม่หนีครับยังอยู่เหนียวแน่น ความมวลความซืน กำลังถ่ายอยู่ ดังตับวงหนึ่งเรียบร้อยเลย มาจาก
จับมือเข้าไปเลยครับ
ผู้ใดจับมือเข้าไปเด้อ
ผู้ใดจับมืออันนี้เข้าไปเลยครับ
โดนๆจะได้มาจับมือมนแคนเท่านึง
ผมจับไปแล้วเมื่อกี้ มาบ้านเนาะ จำท่านมา
<laughs> เอา